สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องภณและน้องบัวนะคะ ว้าวว้าวยินดีด้วยนะคะ ละครพราวมุกเนาะส่งต่อความปังความฟินนะคะ ไปจีนแล้วนะคะทุกคน อะไรก็ห้ามไม่อยู่จริงๆนะคะเนี่ย ดีใจกับ เอฟ ซี น้องภณและน้องบัวด้วยนะคะ
คือแบบนอนอยู่แบบโอ้ยธรรมชาติมากเลยเดี๋ยวนี้ ตัวสั่นนะ
ธรรมชาติ
รู้แล้วไม่ ถ่ายเท้าผมอยู่อะไร
โน
ครับ